ที่สีกาเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ที่เป่าลูกโป่ง
ทำไมเป่าลูกบอลที่กระเป๋า
ใช่
นี่ก็อีก เออของไม่พอ
Pop It Pop It ไอรินหายไปไหนไม่รู้
ใช่
โอ้เป็นยันไปใส่
ว่าอีกอ่ะ
นี่อะไร29 บาท
แม่ ว่าอีก
ให้หนูเอาเล่น
โอ้โหป๊อปอี
ว่าอีกแม่
โอ้ Pop It น่ะ
โอ้ยอันนี้39 บาทอันนี้เลย
เอาให้
เออ
ขอ
มา
คุณค่ะแม่
หนูไม่เล่น หนูก็ไม่เล่นหนูจะไปทำไมคะ
หนูอยากได้อ่ะ
ไม่อยากได้พ่อเอง
หนูอยากได้ไหม
ไอรินทำไมทำไมคลิปดูดิ ไอริน
อะไรอ่ะลูกน่ากลัวเฮ้ยทำไมมัน
เหลมากเลย
texture อย่างเงี้ย มันเหมือนมีทรายข้างในอ่ะ
ชอบใจมากเลย เอาแมสขึ้นสิคะ
มันคืออะไร
นะเขายัง
แม่หนูเจอพ่ออีก
เฮ้ยแต่มัน พี่ต้องของแทนอ่ะ
เออนิ่มมากเลย
พี่ต้องจับลูกนกเนี่ย
วิ่ง
อ๋อ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไอรินชอบแน่เลย
เห็นไหม
Oh my god
ไอรินแล้วดูน้องหมาโคตรน่ารักอะ
อะไรอ่ะ
น่ารักไหม ตัวเท่าไหร่เนี่ยน่ารักจัง
เออ39 บาทเหรอ
คุณนะแม่
เออดูดิเหมือนของจริงอะนะเรียน นิ่มมากเลย ใช่โอ้ยคันเขียวเก่า
เฮ้ยแต่ตัวนี้น่ารัก
โอ้
เว้ย
เว้ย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 
มันนี้จ้ะ
ไอรินน่ารักนะ
เออ เออนี่ดีนะ
เออมันเหมาะกับคนแบบน่ารักนะ
เออ ถ้าทำมันจะน่ารัก อะไรอ่ะอะไรอ่ะเออ
หมูบ้า เฮ้ย
หมูเป่าหรือเปล่า มีแต่ของเล่นเด็กอันเนี้ย เอ้ยไม่เต้นแล้วเหรอ
เพลงเพราะๆใช่ไหม โอ้โห ลูกเต็มที่เลย
มันเป็นไอ้นี่ลูก แบบเสียงหรือเปล่า ใช่
แก่แม่ มัน
ที่เขาไว้สุ่มใช่ไหมไข่เซอร์ไพรส์หรือเปล่าคะ
ไข่เขา แม่ป้าไข่เขาเปล่า มีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
นั่นแหละไข่เซอร์ไพรส์เขาเรียกไข่เซอร์ไพรส์
ไข่เขา มันน่าอะไร
ไข่เซอร์ไพรส์หรือเปล่า
มันแก่มันโสเก
ใช่ไข่เซอร์ไพรส์
ปุ๊บอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
เฮ้ย
ไข่ใครอาปาแก้ว
ใช่เหรอ
มันเจอลูกหมูกับหมูคนเจ็บ
เฮ้ยอันนี้มีนาฬิกาด้วยนะ
มันได้ที่จา
นาฬิกาเดอะฮักน่ารักมากเลย นี่
อะไร
แก้วน้ำไม่อยู่นี่
แก้วน้ำอยู่นี่ มีของเล่นตัวนี้ตุ๊กตาด้วย
โอ้แก้วน้ำน่ารักมากเลย
โอ้ไม่เอาอันนั้นไม่เอา
ไม่บอกเดี๋ยวไปตีคนอื่นเขา
มีไหม ที่บ้านมีไหม Pop It อ่ะ
โอ้ยมันเหมือนจอกเลย
ไม่อยากได้เหรอ ทำไมอยาก อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้มันเราผงมันผงสิ
แผ่นรองเมาส์น่ารักจัง
ก็อีกอ่ะ
Pop It
จะไปเข้าไว้ที่บ้าน
แล้วแต่
อยู่บ้าน
เอ๊ะแล้วแม่จ๋าไปไหน
ไม่กลับไปแล้วอ่ะนาง
กลับไปแล้วเหรอ อุ้ยอยากได้ที่แขวนบัตรน่ารักนะ
น่ารัก
ไอรินจะไปแขวนบัตรอะไรบัตรประชาชนไอรินยังไม่มีเลย
ตามหาหน่อยสิ
นู่นแม่จ๋าอยู่นี่ ช่วยตามหาหน่อย ช่วยไปไหน
ได้ก็อีกแล้ว
อ๋อได้ Pop It เหรอ เอาอยากได้ Pop It แล้วจะมาบอกใครหน่อยมึงไม่จ่ายตังค์นะ
ไม่ใส่ตังค์
อุ้ยน่ารัก
ไม่เอา ไม่เอาก็
ต้องไปหรอกทอดใส่ตะกร้าอะไรเดี๋ยว โอ้ยหลายอันเลยเออหลายอัน 8 อัน
เท่าไหร่เนี่ย
20บ่
20 บาททุกอย่างเลยเหรอ
เออใช่แค่20 บาทอย่างนี้
แม่เราด้วย
โอ้ยรออยู่ อันไหนมันเกินเขาก็สิติด อันไหนมันเนี่ยเขาก็สิติดละ
เฮ้ย10 บาทน่ารักค่ะ นี่มันคืออะไรที่ใส่เครื่องปรุง
แค่ใส่ขวด
6 ชิ้น
ไข่
เป็น
ไอรินอย่าเล่นทองอย่าเล่นรองเท้ากิฟ
30
หัวใจอีก
กินเป็นแผ่นก็มาเอา 30 50 บาท
กระทะหน่อย
เอาอันนี้เรื่องนี้
ต่างกันตรงไหนอ๋อต่างที่ขนาดเอาฝุ่น
230
เท่าไหร่นะ
230
คือแพงนะกระทะ
อันนี้แหละมันจังอันเนี้ย
แม่นเหรอ
เออจังบ่ขึ้นสนิมมันจังบ่นั่นมันจังดีเนี่ย อันมื้อนี้ไปซื้อมันขึ้นสนิม
หมอเขาเสือแบบนี้ไปดังไฟได้ปะ
เอาครกมาขาย ได้
อุ้ยอยากได้ครกเอออยากได้ครก
อันนี้ไปซื้อในหมู่บ้าน นี่ไงจะเอาแบบนี้ปะ
เอาไปตำนี่
เอา
ตำบักหุ่งไหม
นี่ดิ
ต่อไปหนูพลังแม่ได้อยู่
แน่ใจหรือว่า
ก็น่ากลัวเลย
แน่ใจหรือว่าสิตำหู นิดหน่อยไปปะ20 บาท
ไม่รู้
มันก็สิถึก
ใช่เหรอครกก็ยังก็ถืออะ
ก็สิ20 บาทก็สิถึก
ว่ามันต้องมันตำทีเดียวแตก ไอรินลงไปอาบน้ำเหรอ
ยังไง บัวเขาบอกอยู่ผู้เดียวเขา
อ๋อ เล่นคนเดียวเหรอ
เป็นคนเดียว
อยู่ฝั่งนี้เด็กใครคะเนี่ย นู่นแม่หาลูกอยู่ลูกนู่นน่ะแม่อยู่นี่ค่ะ ปานสิไปออกโอ้ย
ไม่อยากกลับบ้านนะ
เดี๋ยวมึงนอนมันสีแดงจืดไปแล้วมันสีแดงใจ
ไม่อยากกลับบ้านนะ
โอ้ยใจเย็นๆ
ตาเห็นไหมมันทำมันสีแดงนะ
ใช่เหรอ ได้ยังก็
เฮ้ยเจ็บ เออพาไปต้องหาหนูเปล่า หัวได้ดูค่ะ
หนูได้งูค่ะอุ้ยมากัดกินไหมเนี่ย
เป็นไงไหน
ได้งูแล้วใส่ตะกร้า
ต้อง
เขามีตังค์จ่ายหรือเปล่าเนี่ย
เราใส่หน้ากากอ่ะ
ไหน อันนี้มันจะฮักนะ
มันเราจะฮักนะ
หนูจะใส่เหรอ
เดี๋ยวจะใส่ เอาไปดอก
แล้วใส่ลอกหลอกใครอ่ะ
ใช่
แล้วมันไม่ใช่ของผู้หญิงนะเนี่ยลูกของผู้ชาย
จะมาขอพี่ชายเปล่าอ่ะ
แล้วหนูจะเอาตัวไหน
ไม่อ่ะมันต้องขอเกงมาตาขอ
ได้ซื้อได้เอาเท่าไหร่ก็ไม่รู้หนูเอาอันเดียวเหรอ
เอาหนูเอาคนเดียวละ
เหรอเอาสีไหนนี่เหรอเอาตัวนี้เหรอ
พูดถึงตัวกูทีถ้าชีละเท่เลย
สีอันไหนอันนั้นไม่ใช่ของเราลูกของพี่เขาไม่เอา พอเอายัง เอาสีไหน
ไม่
ตัวนี้เหรอ
มาดูด้วยอากาศสดใส
เอาไปใส่ตะกร้าไป ใส่ตะกร้าไป
อาจารย์ไม่มีคนเด็ก
อันนี้เดินไม่ได้ไม่ใช่ของเด็ก
มันนี่ของเด็กก็คือ
ไม่ใช่ของเด็ก
ของในคาราเดอร์
ของเด็กที่ไหนล่ะ
แม่เต่าเนี่ย หนูไม่เจออะไร หนูเจอปืนใส่หน้ากากอะ
พออย่าง
ที่แบบมีปืนอะ
มีปืน
มันมีปืนของเจอจัง
ถ้าหนูอยากได้ปืนเหรอหนูไปยิงใครอ่ะลูก
มันจริงไม่ตายนะ
โอ้ยยิงแม่จ๋าไม่ได้ถ้าใครยิงแม่จ๋าแล้วใครจะเลี้ยงหนูล่ะ
เลี้ยงหนูกูกลัว กูจี
โอ้ย
แต่มันคือ
โอ้ยจะเกิด
หรือว่าจะเอาสีใส
อุ้ยอันนี้หนูน้อยหัวแดงอุ้ยทำไมมันเล่นใหญ่อย่างนี้อันนี้ โอ้โห
เรื่องไหนแบบนี้
โอ้โหพี่ชอบแน่เลย
พี่มิ้นชอบไหม มันใหญ่ขนาดไหนอะ
ดู โอ้ย
โอ้โห
20 บาทนะบายสี
กระดาษมันเปลืองสีมาก กว่าจะระบายหมดทั้งอัน
ใส่ไงนะ
เออไม่กิฟซื้อไข่ก็ไก่เนี่ยนะ
กอไก่อะไรอะ
ท้าทายของเรา คุณที่ครับพักห่างห่างจ้า ลงไกลกะภาษาไทย ชาชิงเดเราจะใจ
ชีวิต
มันดื้อแกมันดื้อ
ดื้อดื้อ
ดื้อ ใครดื้อ โอ้โหมันล้นตะกร้าแล้วนะ
แต่
ไอริน
เอาอันนี้เหรอ
เป็นคนแต่หน้ากากอะ
อันอื่นไม่น่ารักเหรออันนี้เหรอ
กากค่ะแต่
นี่
แกะที่บ้าน
อ๋อไปแกะที่บ้าน
ไม่ได้บอกให้เกลียดอย่างนี้หรอก
แม่หนูเล่นเหนื่อย
แม่จะดูว่าของแม่มีอะไรบ้าง
คุณแม่
เอาของแม่มีอะไรบ้าง
คุณแม่
นี่ของแม่มี
อยากกลับบ้านอ่ะ
แต่กลับกับกลับด้วยอันนี้งูไม่ใช่ของแม่นะ
พอดีหนูไม่กล้าของแม่
ก่อนได้นะคะ
พี่ลินชอบกิน
น้องชิ้นโดนัทสวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าน้องชิ้นโดนัทสวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะวันนี้ซื้อโดนัท6ชิ้นเราแถมให้ฟรี6ชิ้นในราคา
ทำไมาหยิบสตรอเบอรี่
87 บาท ลูกค้าสามารถเคาน์เตอร์เลือกได้เลยนะคะ
จับไป
อันนี้นี่กินอะไรแหละ
แวะเข้ามาดูก่อนได้
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรออันนี้เหรอ
นะคะ
ห้ามแย่งกันนะ
นี่กินอันนี้
ดังกินโดนัทสวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุก
น้องมินมากินอันนี้
เอาไปแล้ว
ท่านเลยนะคะ
อันนี้เหรอ
ยังช็อกโกแลต
วันนี้ซื้อโดนัท6ชิ้นเราแถมให้ฟรี 6 ชิ้นในราคา
เอาไปเลยสามอัน อันนี้เดี๋ยวพึ่ง
187 บาท ลูกค้าสามารถเคาน์เตอร์
เก็บกินหน้าเขา
ชิม
เลือกได้เลยนะคะ
หมดแล้ว
ชิมก่อนเขา
แวะเข้ามาดูก่อนได้นะคะ
เก็บกินหน้าเขาหมดแล้ว สาม
ดังกินโดนัทสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ซื้อโดนัท6